สวัสดีเพื่อนๆชาวฟีฟ่าออนไลน์สี่ทุกคนเนี่ยอยู่กับผมจอห์นนะครับหลังจากที่ลงคลิปอันซูฟาติ สิบเก้า เอส บวกแปด ไปหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับกับนักเตะที่โคตรแปลก <laughs> แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับนักเตะปี สิบเก้า เอส Full Team นะครับผมตามนี้เลยครับก็เป็น line up ที่ผมจะเอาใช้ลงแข่งไทย Legend Cup นะครับคือเขาเปิดรับสมัครแล้วแหละแล้วก็จะแข่งเดือนหน้านะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือยังนะครับใครอยากจะติดตามการแข่งในรายการนี้ลองหาดูในเพจนะครับฟีฟ่าออนไลน์สี่ได้เลยนะครับสำหรับผมก็จัดทีมไว้รอแล้วนะมาในแผน สี่ สอง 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 นะครับ by BestsliCkz นะเพราะว่าผมก๊อปจากมันมานะ <laughs> ก็ BestsliCkz ก็น่าจะเป็นสตรีมเมอร์ pro player นะครับอีกคนหนึ่งที่น่าจะลงในรายการนี้นะและด้วยเนื่องแบบว่าผมเบื่อแผนเก่าๆผมแล้วผมก็เลยก๊อปเขาเลยนะครับก็ของ BestsliCkz นะอันนี้ผมก็ไปก๊อปน้องเขามานะครับแล้วก็จัดเป็น line up ประมาณนี้เอาแบบเน้นนักเตะที่แบบชอบนะฮะแล้วก็ค่าพลังแบบดูดีนิดนึงนะฮะต้องบอกว่าบวกห้า full team นี้ผมตีเองเกือบหมดเลยนะนี่ครับข้างล่างก็มีอันซูฟาติก็มานะแต่ว่าบวกแปดเขาไม่ให้เอาลงเหมือนว่ารายการนี้เขาจะกำหนดแค่แบบปี สิบเก้า เอส บวกห้าหรือว่าตำนานไทยบวกไม่เกินห้านะครับผมก็จะมีพี่ตุ๊กปิยพงศ์อยู่แล้วนะสำหรับ line up นี้นะสำหรับแผน สี่ สอง สอง นะก็เป็นแผนยอดฮิตอีกแผนหนึ่งนะครับที่ใน ranking เนี่ยเจอบ่อยมากๆแต่ว่าปัญหาของผมก็คือตอนนี้เนี่ยพี่ตุ๊กปิยพงศ์ค่อนข้างไม่เข้ากับแผนนี้สักเท่าไหร่ไม่รู้สิผมอาจจะไม่เข้ามือเองมั้งวันนี้ผมก็เลยจะมาเสริมทัพสักหน่อยนะครับเพราะว่าอยากได้พี่ซิโก้นะครับตอนนี้ผมมีเงินอยู่ หกร้อย เอ็ม ตอนนี้ซิโก้ราคาเท่าไหร่วะตอนนี้พี่ซิโก้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยให้ตายเถอะผมอยากได้พี่ซิโก้มาลองเล่นในแผนนี้นะครับหรือไม่ก็พี่หมุยก็ได้ที่พันเก้าเองว่ะถูกกว่านะแต่จริงอยากได้พี่ซิโก้เพราะว่าแผนนี้น่าจะเหมาะกับแกนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนจะไปลองเล่นกันนะครับกับทีมที่ผมทำมานะเดี๋ยวเราไปเสริมทัพกันก่อนดีกว่านะหาตังค์กันสักหน่อยครับซึ่งการหาตังค์ของผมก็ <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะผมได้ยินมาว่านะครับช่วงนี้มีกิจกรรมโปรโมชั่นจาก Shopee อีกแล้วนะ ห้าจุดห้า Special Pack นะครับผม ยี่สิบเก้า เมษายนถึง ห้า พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเข้ารับไอเทมสุดพิเศษได้ทุกวันอ๋อมันเหมือนครั้งที่แล้วนะครับที่แบบว่าเราเข้ามารับของได้ฟรีทุกวันนะครับผมอาจากการ login ในแต่ละวันนั่นเองนะหูยมีแบบโปรโมทตำนานไทยด้วยนะครับ Daily Login เจ็ดวัน เจ็ด Prize นะครับผม login ทุกวันรับไอเทมสุดพิเศษเนี่ยสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับอ๋อวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ได้ ยี่สิบ ล้านนะฮะจากกิจกรรม login นะครับเฮ้ยแล้วมันทำยังไงอะอ๋อนี่ไงตรงนี้ครับมันจะมีโค้ดของเอ่อยี่สิบ ล้านนะครับโค้ดประจำวันนะเรากด Copy ตรงนี้ได้เลยนี่หว่านะอย่าลืมนะครับว่าใครที่จะมารับโค้ดตรงนี้ทุกวันนะก็อย่าลืมมา login ก่อนนะครับผมผมนี่ก็ login แล้วนะใช้ Facebook login นะครับแล้วก็มาก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาใส่นะในเกมนะครับอันดับแรกต้องมาที่เว็บไซต์นะฮะ redeem dot foc dot garena dot in dot th นะครับแล้วก็ login เลยนะเมื่อกี้ผมก็ได้โค้ดมาก็กรอกเข้าไปเลยแล้วก็กดใช้งานรหัสนะครับ กดป้าบเข้าไป เรียบร้อยครับเงินยี่สิบล้านสบายๆนะเพียงแค่แบบล็อกอินในเว็บ Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กิจกรรมไว้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามารับของฟรีนะโอเคหลังจากที่ได้ตังค์ยี่สิบล้านมาแล้วนะโอ้ยพรุ่งนี้รู้สึกจะเป็นโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะเป็นการซื้อของใน Shopee หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอ๋อมีแพ็กเกจสุดคุ้ม ห้าจุดห้า Premium Pack นะครับเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนถึง ห้า พฤษภาคมนะครับโอ้โหช่วงนี้ครับมีกล่องไทย Legend Box ด้วยนะครับผมราคาสองร้อยบาทซึ่งมีกล่องแบบนี้ขายมันก็ดีนะเพราะว่าของในกล่องเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะฮะคือเปิดแค่กิจกรรมฟรีผมก็ได้ของดีเยอะแล้วอ่ะแล้วนี้แบบมี เอส วี พี มีการ์ดเก้าสิบสองนะครับมีการ์ดสุ่มเงินแล้วก็มี ห้าสิบ เอ็ม นะสองร้อยถามคุ้มไหมก็คิดว่าน่าจะคุ้มนะโหแล้วก็มี Starter Pack ด้วยนะครับหนึ่งร้อยอ๋อมีราคาเอ้ยสามสิบบาทสามสิบบาทได้กล่อง Classic Box กุญแจพร้อมกล่องนะครับสามสิบบาท โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมีอยู่สามราคามีสามสิบ หนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีโค้ดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะฮะวันที่สามสิบเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารับโค้ดตรงนี้แล้วก็มาซื้อแพ็คสองร้อยมันก็จะเหลือร้อยหนึ่งนะผมว่าโคตรคุ้มเลยว่ะโอเคเดี๋ยวผมไปรีวิวแพ็คนี้กันหน่อยดีกว่านะ Special Pack นะครับกดไปตรง Shop Now ได้ไหมโอ้ได้ครับอ๋อตรงนี้เลยเหมือนการซื้อสินค้าใน Shopee เลยนะครับพอสั่งซื้อสินค้าแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นการชำระเงินนะครับตรงนี้ข้างล่างเนี่ยการชำระเงินก็อยู่ที่เรานะครับว่าจะชำระเงินทางไหนนะบางคนถนัด AirPay Wallet นะครับบัตรเครดิต iBanking Mobile Banking เอ ที เอ็ม นะครับหรือว่าชำระผ่านบัญชีธนาคารก็ทำได้นะครับแต่ผมเนี่ยมียอดเงินใน Wallet อยู่แล้วนะสี่ร้อยหกสิบหกบาท <laughs> ซึ่งก็หมดตูดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลงทุนกับแพ็คนี้ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วมันก็จะคิดเงินนะครับใส่รหัสแป๊บอ่า เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยครับพอสั่งซื้อเสร็จชำระเงินแล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะแจ้งโค้ดมาจากการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับผมตรงอ่ารูปกระดิ่งนะรอมันแจ้งเตือนมาแล้วก็เอาโค้ดเนี่ยไปใส่เว็บไซต์ที่เราใส่โค้ดก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะได้ไอเทมในเกมแล้วนะนี่ครับพอเราซื้อไปได้สักพักหนึ่งนะไม่เกินประมาณ สองถึงสาม นาทีนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะให้โค้ดมาตรงนี้นะครับเขาจะขอบคุณการสั่งซื้อนะครับเราก็กดปุ๊บมามันก็จะมาหน้านี้นะฮะมีสองโค้ดนะก็เอาโค้ดเนี้ยไปกรอกนะครับนี่ครับเอามาใส่ตรงนี้นะแล้วก็กดใช้งานรหัสนะครับ ก็จะได้แล้วนะ เรามีสองโค้ดแล้วก็ใส่สองโค้ดเลยครับอ่าเรียบร้อยครับไม่ยากนะเอาล่ะเรามาดูในเกมกันบ้างดีกว่าเนี่ยสำหรับของรางวัลของเรา Premium Pack นะครับเรียกได้ว่าโคตรคุ้มนะยิ่งพรุ่งนี้นะครับใครที่แบบว่าไปเอาโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Shopee มานะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มกว่าเดิมอีกนะเอาละครับมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับเอาเงินก่อนนะอันนี้เป็น login รายวันนะครับยี่สิบล้านนะอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับหนึ่งร้อยล้านนะฮะ มาที่แพ็กสุ่มตังครับโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเลยโอ้ตอนนี้เราได้ประมาณสองร้อยกว่า เอ็ม แล้วนะครับเปิดการ์ดกันก่อนนะเก้าสิบสองนะครับมาดูกันว่าคุ้มหรือเปล่าโอ้โหเดินเลยว่ะ อเล็กซานโดรโอ้โหตัวละเก้าล้านเองครับแล้วก็ดานี่โอโมแต่ว่าไฮไลท์ของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับเป็นกล่องกุญแจเงินกุญแจทองนะเงินค่อนข้างดีมีไทย legend ด้วยนะในแพ็คนะครับมันลุ้นนะว่าจะได้ไทย legend หรือเปล่านะผมอยากได้พี่ซิโก้นะไทย legend มาไหมโอ้โห มาหรือเปล่าโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ขอหน่อยไทย legend ไม่มา ไม่มา โอ้ my god กล่องทองนี่เท่าที่แบบเปิดของฟรีมานะมันได้ ห้าร้อย เอ็ม ออกบ่อยมากเอ้ยสี่ร้อยมันได้ สี่ร้อย เอ็ม นะครับออกบ่อยมากนะสำหรับกล่องฟรีที่ผมเปิดทุกวันนะครับมาดูกันว่าสี่กล่องจะมาหรือเปล่าเนี่ยพร้อมแล้วบะกล่องทองอุ๊เก้าสิบสามว่ะ เก้าสิบสาม เก้าสิบสามอีกแล้วเดี๋ยวก่อน ขอเงินได้ไหมสี่ร้อยสักสี่ร้อยนี่คุ้มเลยโอ้โห ไม่มาอย่างน้อยเราก็ได้การ์ดมาเปิดเล่นนะนะอย่างว่านะมันต้องลุ้นนะครับก็ถ้าใครดวงดีนี่ก็อาจจะได้ของดีๆก็ได้นะแต่ผมนี่ดวงไม่ดีนะก็ ให้ตายสิเดี๋ยวไว้แบบ <laughs> แคมเปญหน้า <laughs> แคมเปญหน้าเอาใหม่แคมเปญนี้อาจจะเราอาจจะดวงไม่ดี ไม่เป็นไรแล้วเปิดการ์ดพวกนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปลุยกันนะว่า สิบเก้า เอส บวกห้านะครับ full team จะได้ประมาณไหนนะแล้วก็น่าจะต้องทนใช้พี่ตุ๊กไปก่อนนะช่วงนี้เพราะว่าเอาบวกห้าไปขายก็คงจะขายไม่ออกนะฮะคือแบบในตลาดนี่ขายกันเต็มนะครับพี่ตุ๊กปิยพงศ์ แต่สำหรับผมเนี่ยพี่ตุ๊กแกไม่ค่อยเข้ามือผมเท่าไหร่นะเหมือนว่าแอบเล่นยากหน่อยนึงอยากได้แบบซิโก้มากกว่าเพราะความคล่องตัวแกเยอะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับแผนนะฮะแล้วก็แท็กติกนักเตะนะมาให้ดูนิดนึงอันนี้ของ BestsliCkz นะเดี๋ยวไปลองให้ดูว่าเล่นดีหรือเปล่านะครับแท็กติกทีมประมาณนี้นะครับผมโอ้โหเป็น World Class หนึ่งครับเป็น full แมนยูนะ ได้บุกก่อนมันก็ดีครับถ้าได้ประตูจาก play แรกมันก็ กดดันได้นะครับ คืนหลังไปดีกว่าครับมีไหม โอ้โหไม่มีซวยแล้วครับ ฟานได้อยู่ไกลเกิน เกือบไป ไปฮะ one two อุ้ย จิ้มไปหนึ่งทีเทน one two one two ครับ one two ไปครับ ปิยพงศ์ไปทางซ้าย เนมา เนมา โยกหนึ่งทียก โรนโดไม่ได้วะ ไอ้ยา เฮ้ยฮาแวร์ตได้อยู่ครับ ฮาแวร์ตลูกนี้ต้องเปิดซ้าย ปิยพงศ์ไม่ได้วะ เฮ้ย โอเค เกือบโดน ลูกากูเหรอ ยากอยู่ เฮ้ย สวยแล้วครับได้อยู่ โอเคมา โรนโด พลิกโอ้โหพลิกไม่ได้ ไปครับ ปิยพงษ์ จ่ายโด คืนให้ปิยพงษ์ข้างบนมีเนมา เรียบร้อยครับไม่ยาก ไหวหรือเปล่าครับ เอ้ยไม่ได้ว่ะ สวย โอเคมาแล้วครับปิยพงษ์ผิวอ่อน ชิปไปลูกนี้ ไม่ได้ว่ะ ปิยพงษ์เสาแรกไม่ได้เสาแรกไม่ได้ว่ะ เปิดด้วยขวาอีกทีหนึ่งปิยพงษ์โอ้โหเนมาเรียบร้อยครับ easy อาจจะไม่ได้ในจังหวะแรกแต่ว่าเนมามาเก็บตกได้นะถือว่าแจ่มมาก ปีนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับเนมา เอาละ ตัดบอลได้แล้ว สวนครับลูกนี้ปิยพงษ์พลิกก่อน ไปนู่น เนมา ฮึบฮึบ โอ้โหไม่น่าเล่นเลยว่ะ ลูกชอเหรอ เดี๋ยวเตะขาหักเลย <laughs> หยอกหยอกหยอก มาเลยครับฮาวเวต ไคฮาวเวตหมุนหนึ่งที ตัดไปตรงกลางเนมาปั่นลูกนี้โอ้โหช้าไปนิดนึงตอนปั่นท่ามันเยอะครับกว่าเยียงตัว โอ้โหไม่ได้อีก เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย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 ไม่มีใครปิดเลยว่ะโอ้โหเรียบร้อยกองหลังเอ๋อแบบสวิตช์แล้วมันไม่ไปอ่ะกลายเป็นว่านำแค่ลูกเดียวนะ ก็กลัวอยู่ครับว่าจะโดนฮะต้องยิงเพิ่มอีกลูกหนึ่งถึงจะรู้สึกปลอดภัยมาแล้ววะมาอีกแล้ววะยังไง ยังไง ยังไง อุ้ยอุ้ยอีกแล้ววะโล่งอีกแล้วสโกสโก พอลสโก มาดี มาดี ชิงอย่างสวยปิยพงษ์ ฮาวเวต เนมาพลิกหนึ่งทีโรนโดเรียบร้อยครับ สวย สามหนึ่งโอ้การเอาตัวรอดของเนมาร์ลูกนี้ ทำให้จ่ายลูกสำคัญให้กับโรนโดได้ครับ มาดิเจอเทนหน่อยกิ๊กอะ เจอเทน <laughs> ไม่ผ่านเทนสักทีครับ แลนกิ๊ก สวยปิยพงษ์ปิยพงษ์เกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อ อ่ารู้อยู่แล้วล่ะนะ one two one two ริมเส้นครับ ฮาวเวต ฮาวเวตมาฮาวเวตมา โอ้ โยกติดครับ เทนเทนไปครับเทนใหม่ครับเทนใหม่แล้วครับ เทน ฟาวไม่เอาฟาวครับแต่จะเปิดครับลูกนี้โอ้โหนี่มา เอ้าออกเกมแล้ว โอ้แบบนี้ ชนะใสๆครับ อ่าโอเคครับก็ World Class หนึ่งเรียบร้อยนะครับอยู่ที่เดิม <laughs> ไม่ได้ไปไหน นะก็เรียกได้ว่าก็พอใช้ได้นะสำหรับนักเตะคลาสนี้นะต้องยอมรับว่ามันเล่นยากขึ้นนะครับหลังจากที่แบบว่าเล่น full บาร์เซโลนามาโดยตลอดนะ ก็มาเปลี่ยนเป็น สิบเก้า เอส นะครับก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะแล้วก็เล่นยากขึ้นซึ่งถ้าเป็นทีม full บาร์ซ่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับของผมนะที่แบบว่าใช้เล่น rank นะก็ประมาณนี้นะครับก็อาจจะแบบมีเปลี่ยน line up บ้างนะครับบางวันอาจจะใช้กองหลังเป็นปูโยบ้างนะครับนี่ฮะในทีมผมก็สะสมตัวบาร์เซโลนาอยู่นะใครมีตัวบาร์เซโลนาไม่ใช้นะครับเป็นบวกแปดอะไรพวกนี้นะก็นำเสนอมาได้ในเพจนะครับบวกเจ็ดบวกแปดนะถ้าแบบผมมีตังค์ผมก็จะซื้อนะครับผมแต่ช่วงนี้ไม่มีตังค์นะครับ